สวัสดีจ้า ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิเสาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันนะพี่น้องเนาะ เห็นไหมวันนี้กะทิพามาเก็บถั่วลันเตาเนาะพี่น้องอากาศร้อน ยี่สิบแปด องศาเนาะอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ ไม่ได้มาสองวันพี่น้องเอ้ยดูอะ เต็มเม็ดเต็มฟักเลยเนาะ นี่ตะกร้าใหญ่เลยดูสินี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะเนี่ย งามมากพี่น้องทุกปีแม่ แม่กับยายเขาจะชอบกินมากเนาะเขาก็เลยฝากกะทิ ปลูกทุกปีเนาะ กะทิก็จะปลูกให้เขาทุกปีแต่ว่าปีนี้ผลผลิตเกิน เกินคาดเนาะพี่น้องเนาะดูอะ คือ ดกแล้วก็เต็มฟักมากเลยเนาะ เต็มหน่วยเต็มเม็ดเนี่ยพี่น้องเนาะเดี๋ยวกะทิจะ แกะให้ดูเนาะนี่ กล้องอันขาตั้งกล้อง ไม่รู้ไว้ตรงไหนหาไม่เจอ เห็นไหมนี่อันนี้ก็ต้น ก็กิ่งเข้าเห็นไหม ดกดีจนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ทำยังไงจะได้ให้เห็นชัดๆนี่เนาะเนี่ย หน่วยดกคักอะพี่น้องเอ้ยกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่ง มันแก่แล้วก็ที่ก็จะ เก็บแล้วก็ไอ้นี่เลยเพราะว่ามันคงไม่มีดอกมาอีกแล้วเนาะนี่ ทีนี้เราจะมาดู เม็ดข้างในกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเขา เม็ดเต็มขนาดไหนดูอะ ใหญ่ๆอ้วๆเลยจ้า นี่เนาะ แกะดูก่อน โอ้ยดูอ่ะพี่น้อง เม็ดสวยมาก เรียง เป็นเม็ดสวยงามเลยเนาะ แล้วก็เม็ดใหญ่ หวานนะกะทิกินดูแล้วนี่อร่อย เม็ดใหญ่ดีกันพี่น้องดูสิ สะอ่อนเนาะดูสินี่ เต็มตะกร้าเลยได้ตั้งตะกร้าหนึ่งเนาะนี่ กินก่อนอร่อย อืม พอดีกินเลยอ่ะ ปลอดสารเคมีเนาะ เพราะว่ากะทิไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลย บำรุงไข่ไก่กะปิผงชูรสเนาะ อืม อร่อยมาก มันออกหวานหวานมันมันๆเนาะเพราะว่าเนื้อมัน เขาเรียกอะไรเม็ดมันแก่เต็มเต็มที่แล้วไง มันคือมันเต็มเม็ดอ่ะพี่น้องเนี่ยคือมันเต็มเม็ดเลยนะ ดูสินี่ มันยังไม่แก่เนาะถ้าแก่มันจะเป็นสีเหลืองอ่ะ พอมันเต็มแล้วมันก็กินอร่อยเนาะพี่น้อง ถ้ามันอ่อนมันก็ไม่ค่อยอร่อยแต่นี่มันเต็มเม็ดแล้วไงมัน มันเต็มที่แล้วมันใหญ่แบบ เต็มรอนมันหรอเนาะ อร่อย แล้วก็พามาเก็บ อืมอร่อยครับ ไปเอาลง YouTube จากนิดหนึ่งนะพี่น้อง อร่อยอ่ะ อืม เก็บกระดึงแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่ามันมันหมดชุดแล้วพี่น้องกะทิก็จะเก็บออกให้หมดเลย นี่เนาะ งามเนาะพี่น้องเนาะ จักเจตั้งตั้งกล้องมุมไหนให้พี่น้องเห็น เดี๋ยวขยับขยายหาบ่อนก่อน อืม ขาตั้งกล้องไม่รู้เอาไว้ในกระเป๋าไหนมีหลายกระเป๋า พริกก็งามจนพี่น้องพริกก็งาม ไม่ได้ดอกต้อง ตั้งไว้กับบัวนี่แหละ บรรยากาศร้อนเนาะณตอนนี้ร้อนเลยเอง เอาไม้ออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะได้เก็บง่ายๆ เห็นไหมหน่วยดกๆเลยจ้า เก็บเรียงแถวยาวมาแล้วเนาะเหลือเหลือซุ้มนี่เนาะซุ้มที่กำลังถ่ายทอดสดให้ดูนี่ณตอนนี้ หน่วยดกๆงามๆเห็นไหมพี่น้องสิ งามหลาย ไม่รู้จะวางตรงไหน อยากให้เห็นนะนะ เห็นความภูมิใจเนาะความภูมิใจที่เราแบบ ได้ได้ปลูกแล้วมันเป็นหน่วยหลายขนาดนี้เนาะพี่น้องดูสินี่ หน่วยหลายแล้วก็เต็ม เต็มเม็ดน่ะ อืม เราต้องบำรุงดีๆเนาะเราถึงจะได้ผลผลิตที่คุ้มค่าเนาะ เพราะว่าปีหนึ่งนาร้อนก็มีแค่ สี่ห้าเดือนถึงไหม เริ่มตั้งแต่ เมษาเนาะเออมีนาก็เริ่มเพาะพันธุ์เมล็ด เมษาพฤษภา เดี๋ยวสิงหากันยาสิงหาในหนาฝนก็เฮ็ดก็เริ่มออกเนาะ กันยาตุลานี่ก็เริ่มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ ก็บำรุงด้วย ด้วยสมุนไพรที่เราหมัก ด้วยยาที่เราหมักผลไม้หมัก แล้วเราก็เอามารดเนาะทำเอง เนี่ยแหละก็เลยได้ผลผลิตที่ ที่ดีอ่ะพี่น้องเนี่ย มีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ ที่นี่ มันหมดชุดแล้วมันหมดดอกแล้ว นี่เนาะ พรุ่งนี้แม่เขาจะมาเยี่ยมหา กะทิก็เลยเก็บไปฝากเขา ของโปรดแม่กับยายเลยเนาะเขาชอบกิน กินเปล่าๆนี่แหละกินเล่นเนาะพี่น้องกินแบบสดๆน่ะ แต่ขอบอกว่าต้นดีขนาดเด้อกินถั่วลันเตาอันนี้ เออ หรือบ้านนี่เขาเรียกว่าโชโชชินเนาะ พูดผิดหรือเปล่า โชเตอร์อุดโชชินนี่แหละ ภาษาเยอรมันไม่ค่อยแข็งแรง อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ วาดแต่รูปเนาะไม่ค่อยได้เจอใครถ้าเจอก็เจอครอบครัว แต่ไม่ได้ว่าจะพูดอะไรมากมายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ไม่ดีดอกเพราะว่าเราอยู่ประเทศเขาเราก็ต้อง พูดให้คล่องแข็งแรงรู้ทุกอย่างเนาะ ถึงจะดี แต่เดี๋ยวอยู่นานๆไปก็รู้เองแหละพี่น้อง นี่ก็เพิ่งจะสิงหานี่ก็ ครบสี่ปีเต็มๆเนาะที่อยู่ เยอรมันเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มค่าแหละพี่น้องกับการอยู่ สร้างสรรค์สิ่งสวยงาม เจอครอบครัวดีเนาะ แล้วก็ลูกค้าก็น่ารักทุกคนเลย อุปถัมภ์เรื่องงานเรื่อง หลายๆอย่าง วันนี้พากระต่ายมาด้วยสามีก็มาสามีรถพักอยู่เนาะ กะทิก็เลยพามาเก็บถั่วลันเตาก่อน เก็บจนจะหมดแล้ว ได้เป็นของฝากเวลาแม่มาห้องกะทิที่ไรแกก็จะหิ้ว ของกินของฝากอาหารแห้งมาเยอะมากเนาะ กะทิก็ไม่มีอะไรให้เขาดอกอะไรที่เขาชอบกินกะทิก็ พยายามหาพยายามปลูกให้ ซื้อเข้ามันก็ ไม่ได้เท่าเองปลูกเองได้พี่น้องเนี่ยหมดนี่แพงเด้ ไม่ใช่ถูกๆนะพี่น้องตะกร้าใหญ่เลยเนี่ย เพราะว่าเขาขายเป็นขีดเนาะในห้างเนี่ยอืม ถ้าเม็ดมันนักมันก็หลายขีดมันก็หลายบาทเนาะพี่น้องเนาะดูสิ เต็มตะกร้าจ้า อ่าให้ดู ดูกันชัดๆดูกัน ใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ปลอดสาร ทำเองปลูกเองกินเอง หน่วยงามงามดูสิ งามมากเลยเนาะเออ แกะให้ดู ปลูกให้แม่ของโปรดเขาอุ้ยเม็ดเต็มเลยอ่ะพี่น้องดูอ่ะ เนี่ยเม็ดเต็มเลย อุ้ยอร่อยด้วย Schmeckt sehr gut. อืม กินแบบมันๆเพลินๆไปเนาะนั่งดูหนัง นั่งดูหนังแล้วก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ โหย คือแบบเต็มเลยอ่ะ เอเส้นไหม
Später. Oh, hier, guck mal.
อุ้ย
Muss mir ranmachen, wa?
เนี่ยอร่อย
Soll ich hier äh, Springer
เส้นมันปิ๋ว
hier anmachen für Springer? Oder Wasser mit Hand?
อืม
Was? Hm.
พี่กาย
Na egal, du bist aber im Weg.
เขาถามว่าใช่สปริงเกิลหรือว่า รสกับเนื้อดี ที่ว่าอันไหนก็ได้ ไอ้กายอะไรก็ได้ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะทักทายกันอยู่ สวนอุ่นรัก กับ กะทิเสาะกราว เขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหม มีเท่านี้แหละเก็บหมดแล้วจะได้เคลียร์สวนจะได้ปลูกผักอย่างอื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ากะทิจะพาดูพริกจังนิดหนึ่งเนาะ ฉันมักสปริงเกอร์เด่น ไหนๆก็ถ่ายทำแล้ว ดูพริกจังนิดก็ได้เนาะ นี่ เรียงแบบเห็นไหม ใหญ่เลย หน่วยใหญ่หมดแล้วเนาะเดี๋ยวกะทิพาเดินดูสักนิดสักหน่อย ไหนๆเราก็ถ่ายเป็น วิดีโอแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ถั่ว อันนี้ก็หน่วยพริก กำลังหน่วยเลยจ้ะดอกหลายจน หน่วยหลายพร้อมเนาะพี่น้องดูสินี่ กำลังใหญ่เลย งามเนาะไม่ได้มาสองวันพี่น้องแต่ยังไม่แก่ดอกนี่ พี่สมมาเอางานก็ไม่ได้เก็บให้เขาเพราะว่ามันยัง ยังหน่อยอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยส่งไปรษณีย์ตามหลังไปให้เนาะพี่น้อง ให้เขาแบบแก่เต็มที่ก่อน เห็นไหม ดอก สวยเลย สวยเลยเยอะเลย นี่เนาะ เยอะมากงามด้วย หน่วยดกเดี๋ยวค่อยมาดูภาพนิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กำลังกระดึบเลยบ้านเองก็กระดึบเนาะหรือว่าอ่อนๆเนี่ย พูดภาษาไทยโคราชบ้านเอง อันนี้พันธุ์โปแลนด์เนาะนี่สีขาว อันนี้ก็ดอกตะมุตะมิโอ้ยสะออนแถะดูสินี่ เยอะแยะเลยพี่น้องเด้อดูดอกมัน มันน่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้คักคัก มาเร็วกว่านี้จะได้มีเวลาแบบว่า หน่วยได้หลายๆกว่านี้ไง ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็หมดหน้าร้อนแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้องแวะมาทักทายอยู่สวนอุ่นรักวันนี้พากันมา เอ่อรดน้ำผักแล้วก็แวะมาเก็บ ถั่วลันเตาไปฝากแม่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเย็นบรรยากาศสวยงามดีงาม ร่มรื่น อืม ดูสิความเย็น <laughs> แบบเย็นอะแล้วแบบ พอเย็นแล้วมันก็สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ ดูดอกกุหลาบงามๆดอกกุหลาบคงทนมากเลยเนาะนี่อยู่นานเลย ดูสิ ร่มรื่น เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆฝาก ช่องกะทิเสาะกราว เขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาทักทายกับถั่วลันเตาเก็บฝากแม่เนาะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ